สวัสดีค่ะ มิตรรักนักลงทุนทุกท่านนะคะ ท่านสมาชิกทุกท่าน คลิปนี้นะคะแอดจะมาแบ่งปันเลขรัฐบาลไทยนะคะ เลขรัฐบาลไทยประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะคะ เป็นวันจันทร์ค่ะ ชุดตัวเลขที่เราจะนำมา เป็นแนวทางในการ ลงทุนนะคะ ก็คือชุดตัวเลขตารางกำลังประจำวันจันทร์แบบนี้นะคะ แอดเคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะคะ ตารางกำลังประจำวันจันทร์ก็จะเป็นตารางชุดนี้นะคะ จับวินตัวเลขวันจันทร์จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามีตัวเลขทั้งหมด 8 ตัวนะคะ เลขชุด 3 ตัวจับชุดกันได้แล้วจะได้ทั้งหมด 56 ชุด 2 ตัวได้ทั้งหมด 28 ชุดนะคะ ถ้าใครถนัดใช้ชุดนี้นะคะ คำนวณแล้วลงทุนแบบนี้ได้กำไรแน่นอนก็นำชุดนี้ไปลงทุนได้เลย แต่สำหรับคนที่ทุนน้อยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาจับ เฉพาะ ตัวเลขบางชุดให้แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้ลงทุนน้อยลงนะคะสำหรับชุด 3 ตัวนะคะ แต่ว่าชุด 2 ตัวนะคะ ชุด 2 ตัว มันจะเข้า ในสูตรนี้นะคะ ผลรางวัลของ ได้ยินเสียงฟ้าผ่าไหมคะ ฝนก็ตกหนักด้วยนะคะ แต่แอดก็จะทำคลิปต่อไปนะคะ ผลการออกรางวัลประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมก็คือ 40553 ใช่ไหมคะ 40553 นะคะ ผลการออกรางวัลของงวดวันที่ 16 นะคะ เพื่อนๆมาดู ของงวดวันที่ 1 3 ตัวบนออก 417 ใช่ไหมคะ มันก็จะเข้ากับสูตรที่แอดเคยให้ไว้ก็คือสูตรเลข 41 มาคู่กันต้องตาม 10 แต้มนะคะ 417 41 คู่กันอยู่คู่หน้าเลยนะคะ 41 มาคู่หน้าหรือคู่หลังก็ได้นะคะ งวดต่อไปให้ตาม 10 แต้มนะคะ งวดที่แล้ว 417 นะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะ มาเลยนะคะ 10 แต้มก็คือ 50 นะคะ ทีนี้ งวดต่อไป มันมาทั้ง 05 และ 53 นะคะ ซึ่งเข้ากับสูตรนี้ สูตรนี้คือ 0385 เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นเลข 4 ตัวเนี้ยมาคู่กันไม่ว่าจะคู่แบบไหนนะคะ เราจะตามเลขชุดนี้นะคะ ตามเลขชุดนี้ เพื่อนๆสามารถ capture หน้าจอกันได้เลยนะคะเสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะคะเพราะฝนตกแรงมากนะคะ มาทั้ง0553ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเข้ากับสูตรชุดนี้ เลข2ตัวเพื่อนๆอาจจะตามวินชุดนี้นะคะ ตามวินชุดนี้ส่วนเลข3ตัวเราจะเผื่อ นอกจากชุดนี้นะคะ นอกจากวินชุดนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาจับ ชุด3ตัวจากตารางกำลังประจำวันกันนะคะเอาสัก กี่ชุดดี สัก15ชุดนะคะ เผื่อเพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ มาดูกันเลย โดยที่แอดจะเลือกจับคู่จากตัวเลขที่อยู่ ใกล้กันในตารางนะคะ ตรงกลาง แนวตั้งแนวนอนนะคะมุมทะแยง มุมสามเหลี่ยมบนสามเหลี่ยมในสามเหลี่ยมนอกสามเหลี่ยมในแบบนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะจับชุดให้นะคะสัก15ชุดนะคะเริ่มจากแถวกลาง9 6 7แถวนอน4 6 5ทะแยง260แถวบน291แถวกลาง4 6 5เมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็แถวนี้ค่ะ150เลือกชุดตัวเลขที่อยู่ติดกันค่ะ ได้5ชุดแล้วต่อไป เลือกจากมุมแบบนี้นะคะมุมนอกก็429มุมนอกเสร็จแล้วมามุมใน469มุมนอกต่อ915มุมใน965นี่นะคะนี่มุมนอกก็507มุมใน765นะคะอีกสัก4ชุดค่ะ นี่นะคะ แอดชอบ295ค่ะ265ค่ะ เลือกชุดตัวเลขที่อยู่ใกล้กันนะคะ อะไรอีก461อะไรอีกดี 650 15 ชุดนะคะ15 ชุด แล้วอย่าลืม2ตัวนะคะ2ตัว ใช้วินชุด0385นะคะ ชุดนี้เราเน้นไปที่2ตัวแล้วกันนะคะ จับวินกันได้ก็จะเป็น03 05 08 34 35 37 38 58 89และเลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ล00 33 55 88เนี่ยนะคะชุดวิน0385และชุดเลข ตารางกำลังประจำวันนะคะเป็น ตัว เน้นแล้วกันนะคะเป็นตัวเน้นแล้วกันถ้าใคร ชอบตัวกันก็แทงตาม ชุดนี้ และชุดนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะลง คลิป ทิ้งไว้ให้แบบนี้สลับกัน2ชุดนะคะเพื่อนๆก็รอดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปจะได้ capture กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมาแบ่งปันแบบนี้นะคะ ถ้าใครถูกหวยแล้วนะคะอย่าลืมนำเงินไปทำบุญกันได้นะคะ สำหรับใครที่อยากเลี้ยงกาแฟแอดลองไปดูใน ใต้คลิปนะคะแอดจะลงไว้ให้นะคะอยากเลี้ยงกาแฟนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะได้รับเงินกันทุกคนทุกบ้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ